สวัสดีคุณผู้ชมนะครับคลิปนี้จะมาแกะ เป็นนาฬิกานะครับผมสั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับ ของขวัญปีใหม่นะครับ ซื้อมาทำเป็นของขวัญนะครับเป็นนาฬิกาสำหรับผู้หญิงนะครับตอนนี้ผมใช้ ก็เรียกว่าเป็นการส่งแบบพรีเมียมนะครับสั่งมาจากประเทศจีนนะครับก็เพิ่มเงินไป 20 บาทนะครับ ก็รอของอยู่ 6 วันนะครับปกติผมสั่งจาก ประเทศจีนนะครับใช้เวลาประมาณ 15 วันนะครับตอนนี้ก็ลดเวลามาครึ่งหนึ่งนะครับเพิ่มแค่ 20 บาทนะครับก็ลองดูนะครับมาดูว่า <coughs> จะได้ครบหรือเปล่านะครับเป็นนาฬิกาข้อมือ สำหรับผู้หญิงนะครับแล้วก็มันจะบอกว่าจะแถมที่ตัดสายมาให้ด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่า จะได้ตามที่เขาบอกหรือเปล่านะครับเป็นยี่ห้อ OLEVS นะครับ แกะกันเลย นี่นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ตัดสายนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวดันเข็ม ดันสลักนะครับ นี่นะครับยี่ห้อนี้เลยโอ้เป็นกล่องหนังนะครับ นี่ มาดูด้านในนะครับ ในซองไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน โอเวิร์ดนะครับ นี่นะครับโอ้โหอย่างสวยนะครับ มีบุโฟมมาให้นะครับนี่นะครับกันกระแทก แล้วก็ มี ตัวนี้แบบนี่นะครับ เดินสวยนะครับนาฬิกาเดินอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูเอกสารนิดนึงนะครับนี่นะครับ แล้วก็มีใบ <coughs> นี่เขาเขียนมาให้นะครับ ก็ เรียบร้อยนี่ แล้วก็ตัวนี้เป็น คู่มือนะครับการตั้ง ต่างๆนะครับมาดูตัวเรือนกันนะครับ สวยนะครับตัวนี้ สีเป็นสเตนเลสสีทองนะครับนี่นะครับ สวยมาก มีประดับเพชรนะครับ มีเวลาวันที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ยี่ห้อนี้นะครับ สวยมากนะครับ แวววาวเลย โอเคนะครับตอนนี้ก็เริ่ม ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ เป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ <coughs> ประมาณนี้เลยนะครับได้ตามที่สั่งนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ มาแกะกล่องให้ดูเฉยๆนะครับสำหรับ นาฬิกาข้อมือสำหรับผู้หญิงนะครับนี่นะ เดี๋ยวมาดูตัดสายนิดนึงนะครับ ว่าจะตัดยังไงนะครับ เดี๋ยวตัดมาลองดูนะครับ กดตรงนี้นะครับปึ๊บ จะล็อกนี่ นี่นะครับมันจะมีสลักอยู่นะครับนี่ครับสลัก ตามข้อของมันนะครับจะมีสลักอยู่เราจะตัด กี่ข้อก็ได้นะครับตามขนาดมือเลยนะครับก็แถมมานี้มาให้นะครับ วิธีใส่ก็หมุนนะครับ นี่นะครับการตัดของแบบคร่าวๆนะครับ หมุนออกมาให้ได้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ดูเข็มนะครับดูเข็มให้ตรงกับสลักนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับหมุนเข้าไปเพื่อดันสลักออกนะครับ ก็จะตัดกี่ข้อก็แล้วแต่เลยนะครับตัวนี้ก็แถมมาให้ด้วยนะครับ ก็เสร็จสับเลย ประมาณนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับการแกะกล่องนะครับไม่ได้รีวิวเยอะแยะมากมายนะครับ นี่นะครับ สีทอง สำหรับท่านใดที่สนใจก็เข้าไปดูได้ในนะครับใน ลาซาด้า นะครับ <coughs> ประมาณนี้เลยนะครับ แถมกล่องมาให้ด้วยก็โอเคเลยนะครับ เรือนสวยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่องนะครับเป็น นาฬิกาข้อมือจากประเทศจีนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ